โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Bosszerza Thailand สุดกรากนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ mod อะไรวะ mod อะไรไม่รู้นะครับ โอเค ที่รู้ผมจะพาแว้นครับ วันนี้ แว้นได้ทั้งบนบกน้ำนะและในน้ำนะครับ บนน้ำนะครับ ไม่ใช่ข้างใน ในน้ำมันจะจมตายนะครับ น้ำมันนิ่งช้าครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ mod นะครับ มันจะเป็นหัวสตีฟนะครับ ทรอนนะครับ มันจะมีอาจจะ ตอนแรกมันจะมีสีเหลืองเลยนะครับ โอเค ถ้าจะขี่ก็ ถ้าใช้มือจะ หลุดมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า ฟังปุ๊บเราใช้หัวเนี่ย นี่นะครับ เราหันไปทางไหนมันก็จะไปตามนั้นนะครับ วิธีจอดครับ อยู่ตรงมองหน้าตรงนี้ นี่ครับขี่น้ำงู พาแบนแป๊บแบน เรา ชนเลยชนเลยชนเลย ชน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  ตูม ตูม นี่ครับ ถ้าจะลงก็ให้กดย่องครับ นี่ ก็จะลงให้แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ mod นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค mod นี้ เขามีให้แค่ขี่รถอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปสร้างโลกใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่นะครับ เมื่อกี้มันมีแค่สีฟ้าใช่ไหมสงสัยผมต้องบัก เฮ้ยมาได้ไง เฮ้ย อ๋อ มันคือแกะนะครับ เฮ้ย what the fuck โอ้ เฟี้ยวนะครับ โอ้ ลูกแกะ ลูกแกะ โอ้ เฟี้ยวนะครับ เฟี้ยว ไหนลองสิแกะดิ เอาไม่เป็นให้ เดี๋ยวไปฆ่าทิ้งเลย น่าได้ขนแกะสีเทา ใช่เลย แล้วตอนนี้สีอะไร รอให้มันโตแป๊บนึงนะครับ ย้อมสีเองดีกว่า สีเทา ไม่ยอมไงวะ อ๋อ นี่ไง ไอ้มัน สีเทาเข้ม เทาอ่อน เทาอ่อน นี่ เอ้า ไม่เป็นเนี่ย ชาครับ ดีครับ ถือว่าต้องขัดสีเหลืองกันนะครับ เฟี้ยวดีนะครับ โอ้ หวัดดี โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากที่รับชมครับ เฮ้ย ไม่ใช่จะออก จะปิด